พอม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 
โอ้ย วันนี้ก็ไม่มีคลิปจะลงอะนะ ก็จะมาทำอาหาร ที่ทำไมกล้องกากจังว่าแม่งไอสัตว์ โอ้ยวันนี้จะมาทำอาหารแล้วกันนะ ก็เมนูที่จะทำก็คือคาโบนาร่า ซึ่งที่กูมาลงคลิปทำอาหารเนี่ยเพราะกูไม่มีคลิปจะลง จบไหม
พอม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 
ก็สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ ต้มเส้น ไปเลย
โอเค ตอนเราต้มน้ำเราก็ต้องใส่เกลือลงมาด้วยเพื่อให้มีรสชาติ แต่ กูก็เอาไปน็อกน้ำไปล้างน้ำหมดดิแล้วกูใส่เกลือทำไม เอาเป็นว่าใครอยากใส่ก็ใส่แต่กูใส่จบไม่เหี้ย ต่อมาการใส่เส้นก็ ใส่ลงไป แต่ผมว่ามันน่าน้อยเกินไปเดี๋ยวผมขอควักเส้นเพิ่มก่อน หยิบยากชิบหายเลย ถือกล้องมาด้วยเอาชวาบ โยนลงไป โอเค รอเดือดก็เสร็จ
ไอ้ส่วนอื่นก็อย่าไปทำตามกูมาก เข้าใจไหมคือ สูตรกูบางทีอาจจะแดกไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะนี่คือการทำครั้งแรกของกู เข้าใจไหม ปกติกูทำแต่ซอสแดงแม่ง ไม่เคยทำซอสนี้ มาดูดีกว่าว่าครั้งแรกของกูจะดีหรือจะเหี้ยจบไหม
ตอนนี้เส้นก็นิ่มใช้ได้นะ เดี๋ยวผมจะเอาไปน็อกน้ำต่อนี่ เราก็ทำการ มีน้ำหม้อนี้แล้วก็คีบใส่นะ อันนี้เป็นน้ำไม่ใช่น้ำก๊อกนะ อันนี้เป็นน้ำขวดนะ ผมกรอกมา ก็จะเป็นอุณหภูมิปกติ ก็เอาเย็นๆหน่อยแหละ ใส่ลงไปเพื่อความนุ่มเหนียวนุ่มหนึบนะ นี่ กำลังผัดเลย จะโคตรหอมเอาตรงนี้คือผัดเบคอนจนกว่ามันจะหอมนะท่านผู้ชม ผัดแล้วก็ผัดไปผัดไปเรื่อยๆไป ผัดไปจนกว่ามันจะหอมนะ นี่ดูท่าก่อน จะได้แดกดีหรือเปล่าเนี่ย พอผัดเบคอนไปเรื่อยก็ใส่เส้นไป โอเคผัดเนี่ยจะได้แดกดีไหมเนี่ยแม่ง ผัดอะไรเสร็จก็ใส่ซอสนะ อันนี้เป็นเสียงที่ผมอัดไว้นะ เพราะว่าเสียงตอนนั้นมันหาย ใส่เสร็จแล้วก็เก็บไว้ แล้วก็ผัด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 ต่อไป แล้วมันก็ให้มันเข้าเนื้อแล้วก็เสร็จนะ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากหรอก
นี่ท่านผู้ชม โคตรน่ากิน คือทำครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็บุญโขแล้วอ่ะเนาะก็ คิดเส้นพันกัน <laughs> ต้องลองเปิดมาแล้ว มา อร่อย เดี๋ยวไปให้ เดี๋ยวค่อยไม่ค่อย อันนี้ไม่รู้นะการทำครั้งแรกผม อร่อยมากเฮ้ยผมชอบนะ เมนูแพงชิบหายเลยเดี๋ยวขึ้นราคาตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นราคาตรงนี้ เหี้ยโคตรแพงเลยแม่ง กินเสร็จกูน้ำตาไหลเลยแม่งน้ำตาไม่ได้อร่อยนะ แพงไอ้เหี้ยถ้าชอบรายการทำอาหารของผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดทุกอย่างไงเหี้ยที่มีกดยกเว้น dislike อ่ะไอสัตว์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่าชอบแล้วก็อยากทำให้เมนูอะไรคือมึงเอาเมนูที่กูทำได้อ่ะ มึงไม่ไอ้เหี้ยคอมเมนต์เอ้ยผมอยากกิน beef Wellington ครับเฮ้ยพ่อมึงทำนะไอ้เหี้ยเอาที่เมนูกูทำได้ อย่างอะไรอ่ะ ไข่เจียวแบบไข่เจียวปลากระป๋องอะไรพวกนี้ที่มันหาซื้อได้อะที่กูหาซื้อได้ง่ายๆเหี้ยอย่าง มึงสั่งไงอะ แกงส้มแกงเขียวหวานน้ำตำปูปลาร้ากูทำไม่เป็นนะอย่างเงี้ยเข้าใจไหมอาหารไทยไม่ต้องมาสั่งกูเลยขนมไม่ต้องหมดสิทธิ์แต่บางอย่างที่มันง่ายๆของง่ายๆง่ายๆผัดผักอย่างเงี้ยกูทำได้ ไอสัตว์อย่าสั่งนะไอสัตว์ beef Wellington นะกูต่อย